สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดครับ เพราะว่าเห็นไอ้เพิ่นโพสต์กันนะครับ ว่าเห็ดหลายเห็ดออก เห็นวางขายกันเต็มทีบอยู่ในเมืองศรีเกษ อยู่นำสะพานมูลนะครับ ก็เลยว่าโอ้เห็ดออกแล้วตัวนี้ หาเห็ดก่อนนะพอได้แกงฝนมันเล็งช่วงเมื่อกี้นะครับ ฝนเล็งแล้วบัดนี้มันมาเอาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ นี่เบิ่งใบไม้ยังเปียกอยู่เลยนี่ เห็ดมันก็เลยออก เห็ดละโงก เห็ดปวก หึ เห็ดหยังนี่ ฮะ โอ้ย คือเป็นตาย้าน เห็ดอีหยังล่ะเห็ดหยังนี่เอ้ย ของแท้พี่น้อง ของแท้ครับ นี่ มี มีปลอกข้อนี่ ของแท้เลยครับ บ่าวโทนบ่ฮู้จักเห็ดเลยครับ แต่ว่าถ้ามีปลอกข้อแบบนี้แสดงว่า เบื่อ แล้วก็สังเกตดอกนะครับ สังเกตดอกมันนี่คือว่า ถ้าเกิดว่าบ่มีฮอยแมง ฮอยหนู ฮอยอันนี้แทะ คือมันมีพิษนะครับ พวกหนูพวกแมงกันนั่นก็เลยบ่กินนะ แต่ว่าสันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันเบื่อนะครับ นี่ เอาไว้นี่ละ นี่ฮอยเขาเขี่ย แสดงว่าเขาต้องพ้อ เขาต้องพ้อเห็ดอยู่แถวนี้เขาก็เลยเขี่ยพี่น้อง นี่ เขี่ยจนแตกหมด เอาละ เขาต้องมี ไอ้ตกหล่นล่ะ นี่ นี่ครับ นี่ เห็นปะ แบบนี้ กินได้ครับแต่บ่ฮู้ว่าเห็ดหยัง เพราะว่าบ่าวโทนบ่ฮู้จักเห็ด มันคล้ายๆเห็ดหัวหญ้านะ แนมเบิ่งคือเห็ดหัวหญ้า อืมโพนนี่ เขาเขี่ยแตกหมดพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ นี่กำลังออก มันกำลังขึ้นมา นี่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 สเก็ตเขา นี่ เขาเก็บไปแล้วไหม เบิ่งแต่ฮอยเขาเขี่ย แตกหมด อืมเห็ด นี่คือ ต้น เอียงนี่ นี่เห็ด ไอ้คนอื่นเขาไปใส่เหมือนคือเงียบแต่ บ่ท่าข่อยเลย นี่โพนนี่เป็นตามีเห็ดแฮง เห็ดยามนี่ก็คือเห็ดน้ำค้างเขาละครับ แต่ว่าบางที่เขาก็ย่างข้ามย่างผ่านเด้ เขาบ่ได้เห็นนะ บางคนน่ะ นี่คือเห็ดดอกนี่เห็นบ่ เขาก็บ่ได้เก็บไปจนมันเฒ่า มันก็สิย่อยสลายเป็นเบี้ยเห็ดต่อไป นี่ เห็ดเอียแล้วนี่ นี่ดอกไหมเห็ดอีหยังล่ะนี่ ฮะ เห็ดอีหยังนี่ไหม นี่ โอ้ย วาสนาก็สิพอที่เห็ดเบื่อสันบ่เออ โพดโพ นี่ นี่นี่นี่ วาดพี่น้อง โอ้ยดอกดอกดอก เบิ่ง เบิ่งแก เฮ้ยเห็ดไข่แล้วนี่ เห็ดไข่ครับ แล้วข่อยถามผู้ใดล่ะว่าเห็ดไข่ แล้วเขาสิตอบข่อยได้บ่ล่ะบัดนี้ ขนาดข่อยยังบ่ฮู้ว่าเห็ดไข่แหม มันต้องมีหมู่มันละ เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกเห็ดปวก นี่ข่อยคือบ่ได้เอาอีหยังมาแหม เสียมเสริมก็บ่มี ก็สิดึงเลยซั่นแหล้ว ขาดซ้ำ โอ้ยเนาะ เอ้ย จนบ้านพี่น้อง เอ้ย โอ้ยยุงคือหลายเถอะบัดนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นสี่ดอกครับ เห็ดไข่ดอกหนึ่ง เห็ดปวกสี่ดอก เดี๋ยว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 สิเคลียร์หาหมูมันเบิ่ง เอาปลาเนี่ยได้เสียมก็บอมา สงสัยเขาเก็บเอาไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้มัน มาเกิดที่หลังเขาซื่อๆ เอ้ยยุงพี่น้อง บ่ไหวบ่ไหว บ่ได้ใส่ถุงมือมา เดี๋ยวหาหมูมันตอน เขาบอกว่าเห็ดมันสิออกเป็นหมู่ แต่เห็นมันออกแล้วฟ้าวหาหมู่มัน แต่เสียเสียเที่ยวหมู่มันเขาเอาไปแล้ว เขาเหลือแต่หมู่น้อยๆไว้ให้เขา พวกที่เกิดเกิดที่รุ่นที่หลังน่ะ นี่เห็นบ่ห้อยเขาเคลียร์ สิยั่งบ่ มีอยู่ ได้สามสี่ดอก <laughs>
นี่ได้สองดอก
รวมกันได้ถ้วยหนึ่งแล้ว
โอ้ย นี่สามดอก
เขาเคลียร์แตกหมด
ฟังทั้งคุณน่ะฟังทางทั้ง ทั้งรถจอดน่ะมันอยู่ฟังทั้งนั้น ฟังทั้งนั้นน่ะคนบ่ค่อย
ไอ้ พ่อแต่ น้ำค้างเขา
เจอที่ตาแลนตุ้มตุ้มตุ้มโอ้ใจแลน แล้วเราแลนเนาะเราแลนมาแบบเป็นระยะ บ่ได้ทายเล่าได้ชวนแลน
นี่เห็นบ่ นี่เขาเคลียร์เอา เขาเหลือขามันไว้ เขาเคลียร์โพ้นนี่โพ้นหน่อยๆไหม เขาเคลียร์จนแตกหมดไหม ถ้าแม่นเขามาแต่เช้านี่โอ้ยได้หลายได้เห็ด เบิ่งทรงแล้วเห็ดคือสิออกหลายนะ เนี่ย หมานบ่ครับ หมานบ่ พอได้บ่ครับ โว้ย โอ้ยโอ้ยบ่เอาแล้วบ่เอาแล้วไปไปโอ้ไปต่อมันละแบบนี้ จึงไหนจึงมาแนวนี้ อุ้ย คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ